มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้องน้ำเพชรจ้ะพี่น้อง ลูกสาวพ่อเพชรตะวัน วัยเดือนกว่าจ้ะพี่น้อง เกิดจากแม่สูง 130 นะจ้ะพี่น้อง นี่คือความท้าทายของการพัฒนาจ้ะพี่น้อง ความท้าทายของสายพัฒนา จริงๆ แล้ว ถ้ามีเงินหลายเราก็ซื้อแม่พันธุ์ราคาดีๆ ได้ แต่ว่าเนื่องจากเราผลิตน้ำเชื้อเพชรตะวันนี่ผลิตมาเพื่อพี่น้องเกษตรกร เราเลยพยายามให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นแนวทางว่า ถ้าใส่กับแม่ประมาณแม่บ้านๆ ที่เรามีน่ะ เพราะว่าเราต้นทุนบ่หลาย มันจะออกมาประมาณใด แต่มันก็ต้องทำใจจ้ะพี่น้อง ถ้ามันเป็นตัวผู้มันก็อาจจะบ่ได้ขนาดนี้ เพราะว่าตัวแม่มันเอาไปต่อยอดในการเป็นแม่พันธุ์ได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวผู้ มันก็ได้เหนือกว่าราคาเนื้อขึ้นมา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเป็นสายพัฒนาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่คือตัวอย่างเด้อพี่น้อง เบิ่งเป็นแนวทางจ้ะพี่น้อง น้องน้ำเพชรนี่เดือนกับ 20 มื้อประมาณนี้ล่ะจ้ะ เนี่ย จะสังเกตว่าแข้งขาลาวจะยาวจ้ะพี่น้อง ดอกเขาใหญ่ หางสวยจ้ะ เพชรตะวันจะให้ลูกเกิ่งพร้อมจ้ะพี่น้อง เห็นลำโตลาวบ่ เห็นขาการยืนของขาหน้าลาวบ่ น้ำเพชร แล้วก็อัตลักษณ์ควายไทยจะครบจ้ะพี่น้อง น้ำเพชร น้ำเพชร คอกนี้เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆ อีหลีจ้ะพี่น้อง เลี้ยงแบบบ้านๆ คักๆ เลย เพิ่นบ่ค่อยได้มาเบิ่งพร้อม เพิ่นเอายอดอ้อยให้มันกิน เบิ่งมันกิน น้ำเพชร น้ำเพชร หันหน้ามาแหน่ลูก น้ำเพชร สำหรับน้ำเชื้อเพชรตะวันเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็กระจายไปทั่วประเทศแล้ว ถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตใดต้องการสอบถามว่ามีน้ำเชื้อบ่ กะทักเข้ามาในเพจได้ เดี๋ยวนุ้ยส่งเบอร์หมอให้เนาะจ้ะ หรือว่าจะซื้อน้ำเชื้อไปฝากหมอไว้ก็ได้จ้ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ 061 998 9593 มีบริการส่งทั่วประเทศเนาะจ้ะ ชุดหนึ่งกะ 5,000 บาท เป็นหลอดกะหลอดละ 500 บาทจ้ะพี่น้อง น้ำเพชร น้ำเพชร อยากให้เบิ่ง อยากให้พี่น้องสังเกตเบิ่งขาลาว ข้อขาหน้าขาหลังลาว ลาวจะใหญ่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นยักษ์จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ต้องเบิ่งเปรียบเทียบกับแม่มันนำ เลี้ยงควายต้องเลี้ยงให้มันมีความสุขจ้ะ ถ้าคาดหวังหลายลางเทื่อมันก็ พอผิดหวังมันก็เป็นทุกข์ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทาง อันนี้คอกนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นนำ เพิ่นก็เลี้ยงควายเสริมจ้ะพี่น้อง มันก็ถือว่าเป็นโบนัสรายปีของเพิ่น น้ำเพชรหันหน้ามาแหน่ลูก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า